สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชวนชมบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พามาชมบอนสีสวยๆกันนะคะ พามาชมเหล่าดาราทั้งหลายนะคะ ต้นนี้ก็แดนสนธยา แดนสนธยานี่ พอเจออากาศหนาวก็ สีก็สีเหลืองนะคะ จะสีเหลืองมา เมื่อก่อนตอนหน้าฝนนี่เขาจะสีชมพูฉ่ำๆเลยนะคะ ดูใบนี้นะคะ ประมาณนี้เลย นี่ใบใหม่ก็เป็นเหลืองเข้ามาเลยนะคะ แดนสนธยา นี่ก็ดารานะคะ ดาราที่พร้อมทำจำนวนนะคะ พร้อมผ่า ต้นโตมากแล้วนะคะ ดารานพรัตน์ ฟอร์มสวยนะคะ ชอบที่ฟอร์มก็สวยแล้วก็ใบหนา ก้านก็แข็งแรงนะคะ เก็บไว้สี่ สามต้นนะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งเป็นจอม ต้นจอมนะคะ ก็โตมาเท่ากัน ส่วนต้นนี้นะคะเป็นดาราแผลงนะคะ แผลงด่างเขียวนะคะ แต่ว่าจะด่างเขียวไม่เท่ากับเลกาซี่นะคะ ก็จะเขียวประมาณนี้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ไว้เดี๋ยวค่อยทำจำนวนมาแบ่งปันนะคะ แบ่งปันเพื่อนๆไปปลูกกัน จะได้แบ่งปันกันชมความสวยงามนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นบอนแรเก่าๆนะคะ ที่ยังสวยไม่ส่างเลยนะคะ ณ เมืองนนท์ ต้นโตมากนะคะ แล้วก็ใบก็ได้หลายใบอยู่นะคะ ด่างสวยทุกใบนะคะ ด่างสวยทุกใบ ใบใหม่นี่เหลืองทองนะคะ เหลืองทองเข้ามาเลย ณ เมืองนนท์นะคะ ก็คงจะใกล้ได้ผ่าแล้วนะคะ ใกล้จะ ใกล้จะแตกหน่อนะคะ ต้องรอให้แตกหน่อนะคะ ตอนนี้ก็ดา อ่า มณีล้อมเพชรนะคะ นี่ใบใหม่นี่สีน้ำตาลทองเลยนะคะ มณีล้อมเพชรแผลง ด่างม่วงนะคะ หน้าม่วง อมชมพู เป็นต้นจอมนะคะ แต่ว่าจอมหลายเดือนแล้วต้นนี้ ผ่าไปรอบที่แล้วได้ต้นสวยๆไม่กี่ต้นนะคะ หลุดด่างไปหมด ต้นนี้นะคะเจ้าโรส กุหลาบยักษ์นะคะ ใบใหญ่มาก ต้นเดียวเขาใช้เนื้อที่ไปครึ่งตู้เลยนะคะ ใช้พื้นที่เกือบครึ่งตู้ กำลังอุ้มฝักนะคะทุกคน ใกล้ใกล้คลอดแล้วนะคะ ก็ได้เกสรของบอนสีราศีตุลนะคะ ช่วงนั้นออกดอกมาพร้อมๆกัน แต่ผสมราศีตุลนี่ไม่ติดนะคะ ผสมไม่ติดก็เลยผ่าทำจำนวนไปแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็คลอดแล้วก็จะเอาเด็กๆไปปลูกนี่จะเอาไว้ตรงไหนนะคะ ยัง ยังคิดอยู่นะคะ บางทีก็อาจจะถ้าได้เยอะๆนะคะ ก็อาจจะมาแบ่งปันนะคะ แบ่งปันเพื่อนๆไปปลูกลองปลูกดูนะคะ ลุ้นหน้าตาเด็กๆว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ราศีตุลต้นที่ด่างสวยๆนะคะ ที่เคยโพสต์ลงในช็อต แบ่งปันเพื่อนๆที่ชมอ่ะนะคะ ก็คือต้นนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ชมประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าถ่ายบอนสีสวยๆมาแบ่งให้ชมกันอีกนะคะ ช่วงนี้ก็มีอากาศหนาวๆเย็นๆเข้ามาแล้วนะคะ ทาง ทางด้านภาคตะวันออกนะคะ ภาคเหนือก็อากาศหนาวนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ